ตื่นตามองฟ้าสดใส วันใหม่ของเราเริ่มต้น พวกเราเด็ก
อืม
เริ่มต้นจะ
ครับนี่ก็ใช้ถามชาวบ้านแถวนี้นะครับ เขาก็บอกว่าทางนี้แหละขึ้นไปเดี๋ยวเลี้ยวขวา จากภาษานี้ก็คิดว่าจะเป็นคนชาวเขานะ ภาษาเขาว่าเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
เฮ้ยผมว่าทางเส้นนี้มันมาจากเส้นเมื่อครู่นี้แน่เลย ไหนขึ้นไป
สองข้างทางที่ผ่านมาจนถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นปลูกข้าวโพดนะครับ พืชเขาน่าจะเป็นพวกข้าวโพด
พืชไร่
พืชไร่น่าจะเป็นข้าวโพด ก็คิดว่าทางนี้คงไม่ผิดแล้วล่ะครับ
ผมเริ่มลำบากมากขึ้น
<laughs>
ถนนไม่ได้ไม่เป็นคอนกรีตแล้วนะครับเป็นเป็นถนนเหมือนถนนที่
อ่าถนน
อ่า ตัดเป็นพื้นดินแล้วก็ข้างล่างเป็นหิน
เป็นไงครับอ่าอันนี้นะอีกอีกเท่าไหร่ครับถึงจะถึง
อีกประมาณหนึ่งกิโล
ย้อนกลับไปอีกหนึ่งกิโล
ย้อนกลับไปอีกหนึ่งกิโลแล้วเขาบอกให้สังเกตให้ดีว่าด้านซ้ายมือจะมีเหมือนตลาดขายของเล็กๆอยู่
ครับ
ต้องต้องดูนิดหนึ่งเพราะเท่าที่เราผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นอะไรที่เป็นจุดสังเกต
โอเคเราเห็นหมู่บ้านข้างหน้าแล้วครับ แต่ตอนที่เราขับมานี่เราไม่เห็นเลยนะครับ แต่เมื่อเราย้อนขับกลับมาอีกทีเราเห็นหมู่บ้านมันน่าจะอยู่ในใน
ในหุบ
ใต้หุบเนี่ยนะใต้หุบเขาใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราขับมาตามถนนเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นเลยครับตอนนี้เราถึงโรงเรียนบ้านฟ้าไทยงามแล้วนะครับเวลา
เขา
สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับจากการที่เราหลงมาหลายๆครั้งนะครับ อยู่ ตำบลปอนะครับอำเภอเวียงแก่นนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับโรงเรียนก็อย่างที่ท่านเห็นในภาพนะครับ ก็มีอาคารเรียนผมว่าคิดว่าจะเป็นอาคารเดียว ที่งวดหน้าไม่มาบอกด้วย
โอ้โห
มึงไม่โฟวิวกูไม่มาแล้ว เห็นตะกี้ก็เสียวไส้แล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นมาอีก แล้วพรุ่งนี้ก็ลงมาอีก
ใช่ เราลงมาแค่ครั้งเดียว
แล้วมาลื่นก็ขึ้นมาอีก แล้วมาลื่นก็ลงอีก
ใช่ เราขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเราขึ้นมาครั้งเดียว
เป็นระหว่างทางก่อนเข้าบ้านโรงเรียนบ้านห้วยกุ๊กนะครับเราก็ได้ได้ภาพมุมสูงนะครับ ก่อนที่เข้าถึงโรงเรียนด้านล่างเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็ สวยนะครับ
วัยเยาว์คือวัยอันสดใส หัวใจโบกโบยอย่างเสรี มีหวังมีรักในสิ่งดี โลกนี้คงงดงาม บนแผ่นดินพื้นนี้มีความหมาย มีความรักมากมายมอบให้ มีกลิ่นไอความอบอุ่นความสัมพันธ์ ที่ผูกพันต่อกันมาเนิ่นนาน มีความหมาย มีความรักมากมายมอบให้ มีกลิ่นอายความอบอุ่นความสัมพันธ์ ที่ผูกพันต่อกันมาเนิ่นนาน เด็กเด็ก
ทำให้เป็น
ม้วนปากเลยม้วนม้วนปากเข้าไป
เออจับถุงทีเออ
เดินงาม
เออ
ตามหา
เอาล้างถุง
ความฝัน
กูปลาตายเต็มเลย
น้ำมันล้าง
ก็มันตายอยู่ต้อง
ภายใต้ดวงตะวัน
ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำ
มาแบ่งปัน
เล้าหมูของหมูหลุมอยู่นะฮะ
ให้คน ทุกคน
ลักษณะของหมูหลุมเนี่ยก็คือว่า
วัยเยาว์
จะเป็นสองชั้นนะฮะอีกชั้นหนึ่งจะเป็นดิน
คือวัยอันสดใส
นะสูงจากพื้นมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
หัวใจโบกโบยอย่างเสรี มีหวังมีรักในสิ่งดี โลกนี้คงงดงาม มีหวังมีรักในสิ่งดี โลกนี้คงงดงาม โลกนี้คงงดงาม โลกนี้คงงดงาม
ครับคุณครูท้อแบบนี้เหนื่อยแบบนี้คุณครูมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงครับหรือว่ามีเป้าหมายมีหลักวิธีคิดยังไงครับคุณครูครับจึงทำให้ยืนหยัดเป็นครูอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
ครับอีกอย่างนึงก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องต้องทำครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ไม่ทำในจุดนี้
ครับ
พอเราไม่ขึ้นมา
ครับ
เด็กมันก็ไม่ได้กินครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็
ใส
ครับ
เคียงไป เส้นโค้งเส้นใหญ่ ทาบมา
บางครั้งนะครับอาจจะอยู่ไกลกันดารขนาดไหนนะครับการเดินทางขึ้นไปสอนแต่ละครั้งนะครับบางทีก็มีอันตรายเยอะแยะ นะครับเพราะอยู่ไกลจากภัยธรรมชาติภัยคุกคามแต่ครูตชดทุกคนที่ขึ้นไปสอน ก็มีความมุ่งมั่นเต็มที่บางครั้ง เคยคิดท้อไหมท้อนะครับบางทีบางทีเหนื่อยมากหลงทางนะครับบางทีต้องนอนนอนกลางป่าแต่เราก็ระลึกถึงพระองค์ท่านท่านยังเล็งเห็นความสำคัญท่านยังให้โอกาสครูตชดจะจัดการเรียนการสอน บางครั้งเราก็ต้องต่อสู้เป็นเหมือนแรงดลบันดาลใจที่สมเด็จย่าทำให้เราไม่ค่อยเหนื่อยไม่ท้อนะครับเพราะว่าพระองค์ก็อยากให้เด็กชาวเขาก็มีโอกาสด้านการศึกษาเหมือนกับ เด็กๆทั่วไปนะครับ
เราคือคนไทย มิใช่คนป่า เราดูด้อยค่า เพราะไม่ได้เล่าเรียน เหมือนคนหลงทาง ในยามคืนค่ำ จิตใจชื่นช่ำ เมื่อได้เห็นแสงเทียน
เด็กๆคือนกตัวน้อยน้อย บินล่องลอยตามหาความฝัน ที่อยู่ภายใต้ดวงตะวัน มาแบ่งปันให้คนทุกคน วัยเยาว์คือวัยอันสดใส หัวใจ โบกโบยยังเสรี มีหวังมีรักในสิ่งดี โลกนี้ คงงดงาม บนแผ่นด นพื้นนี้มีความหมาย มีความรักมากมายมอบให้ มีกลิ่นไอความอบอุ่นความสัมพันธ์ ที่ผูกพันต่อกันมาเนิ่นนาน บนแผ่นดิน